ส่วนเหตุแผ่นดินไหวในญี่ปุ่นตอนนี้มีการยืนยันผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่สิบแปด รายแล้วนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆเร่งทำงานแข่งกับเวลาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่สูญหายคนที่ยังติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง เจ้าหน้าที่ทำงานแข่งกับเวลาเพื่อค้นหาคนที่คาดว่าติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังตัวเลขอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากเชื่อว่ายังมีประชาชนอีกจำนวนมากที่ติดอยู่ใต้อาคารที่พังถล่มลงมาประกอบกับจนถึงขณะนี้เกิดเหตุมานานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเกรงว่าสภาพอากาศที่หนาวเย็นอาจจะทำให้โอกาสรอดชีวิตลดลง ตัวเลขผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่อย่างน้อย สี่สิบแปด รายนะครับและแม้ว่าแผ่นดินไหวจะผ่านไปแล้วแต่ทางการยังคงเตือนประชาชนว่าอย่าเพิ่งวางใจให้ติดตามประกาศของทางการและเตรียมพร้อมอพยพทุกเวลาครับ